สวัสดียามเช้าจ้า หลังจากมาลุยหน้างานใหม่ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองของการลุยงานนะคะ เมื่อวานก็ยังไม่เต็มระบบเราเริ่มงานตอนประมาณบ่ายสอง แต่ว่าก็ได้มาไกลอยู่พี่น้องหน้างานก็อันตรายเนี่ยจักหน่อย มันดินสไลด์นะคะ ฝั่งฝั่งฝั่งที่ตีเล็กเยอะนี่คือเอาดินเก่าออกไม่ได้เลย แตะไม่ได้ ดินสไลด์หมด วันนี้ป๋าจ้อบัญชาการให้หนุ่มเบียร์ลงข้างล่างนะคะ ให้ป๋าตะวันอยู่ข้างบน ถามเมื่อวานเนี่ยป๋าตะวันอยู่ข้างล่าง เพราะว่าวางแผนไว้อยู่ข้างล่างสองขั้นแต่ในความเป็นจริงอยู่ได้แค่ขั้นเดียวนะคะ เพราะว่าพื้นที่มัน มันแคบแล้วเราเหวี่ยงอะสามารถเหวี่ยงได้ทั้งซ้ายทั้งขวา ก็เลยอาสาให้สายบู๊อย่างหนุ่มเบียร์นะคะ ลง แล้วก็ให้ป๋าตะวันเคลียร์ลิงช่วยพี่ตุมตาม เพราะว่าฝั่งนั้นดินสไลด์ทำคนเดียวไม่ได้ ต้องเคลียร์พื้นที่แล้วก็เอาไม้รองรอพี่ตุมตามเดินมา แต่ง slope แล้วก็เอาดินขึ้นฝั่งนะคะ พื้นที่ก็อันตรายเป็นหย่อมๆ น้องนี่เขาเจ้าว่าเคยมีการขุดลอกคลองมาสามรอบแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีคันไหนกล้าลง ทีมงานบางทีมงานลงไปแล้วมิดแท็กเขาก็ยกเลิกเขาไม่ทำนะคะ แต่ว่าฟ้าบันดาลสายบู๊สายโหด เท่าแก่สั่งลุยอย่างเดียว หนุ่มเบียร์จัดไป มื้อนี้กับบูคือเก่าพี่น้อง คันหนุ่มเบียร์ลงลุยนี่ มันสรรหาแต่แนวมาให้ลุ้นตลอดเวลา จกออกก่อนเบียร์ เออ น้ำเยอะ สายลุยไม่คุยให้เสียเวลา ซันเดย์เพิ่นว่า เมื่อก่อนเราจะอยู่งานละสองตัว แต่เดี๋ยวนี้เรามาลุมกันงานหนึ่งสี่ตัวพร้อมกันเลยเมื่อวานนะ นี่ ทำมาถึงตรงนี้ น้ำออกไวคัก โอ้ย น้ำมันออกมาได้จังไดฮึ เมื่อวานบ่หลายปานนี้เด้นี่ อันนี้เต็มบึบอีกละ เนี่ยฝั่งข้างๆ ดินมันสไลด์ พื้นที่อันตราย หาตะวันฟันหลุด แขวหลุดอีกแล้วบอโอ้ ฟันหลุดไปแล้วหนึ่งซี่บาตะวัน น่าจะเป็นซี่เดิมที่แกเชื่อมแหละ เพราะว่าเมื่อวานวุ้นเห็นอยู่ ว่ามันร้าวแล้ว บุกอย่างเดียว ไป แต่ว่าแปลกบ่มีปลาหนองนี่บ่ทันได้เห็นปลาจักโตเลยตั้งแต่รื้อหนองมา รื้อคลองมาตั้งแต่มื้อวานบ่มีปลาจักกะโต สองหนุ่มรูปหล่อ ป๋าตะวันกับพี่ตุมตาม ใส่เกียร์หยังนี่ ใส่เกียร์หยัง ใส่เกียร์เต่าบ่ <laughs> ฝั่งนั้นนะคะ จะช้ากว่าฝั่งป๋าเจาะเพราะว่า ดินมันขาดพี่น้อง ดินมันบ่พอ มันต้องขุดเอาดินแล้วก็ทอยดินเข้ามาฝั่งนี้เนี่ย เบิ่งติล่ะ แต่งสโลปก็บ่ได้ ใช้เวลาอยู่เดะนี่ซั่วสิไปได้ หนุ่มเบียร์หลังจากอยู่ข้างล่างแล้วก็ มาถึงมุมนี้ก็ขึ้นฝั่งไปอยู่ข้างบนนะคะ ช่วย ฝั่งของ ป๋าตะวันกับพี่ตุมตาม มันทำยาก หนางานนี่บ่มีต้นไม้แต่ว่าเฮ็ดยาก เพราะว่าดินมันสไลด์ มันแต่งสโลปบ่ได้เลย นี่แหละเนาะพี่น้อง อุปสรรคแต่ละหม้อง ลำบากซะเหลือเกิน ฝั่งนู้นก็ทอยดินมาเรื่อยๆ วันที่สองของการทำงานเริ่มต้นเมื่อเช้ามาจากตรงตาสองสองตานะยืนอยู่นะคะมา มาถึงนี่ปลาเจาะนะมาถึงแล้ว แต่เหลือแต่ปลาตะวันกับพี่ตุมตาม มันได้ถ้อยดินพี่น้อง ดินบ่พอ ดินมันขอบเขาเขาเซาะคักโพดแล้ววันนี้ ดินบ่มีจกไปพ้อแต่ขี้เลน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้างานทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างนะคะ ทำงานทั้งวันลุยทั้งวันแต่เก็บภาพบรรยากาศมาฝากแค่ไม่กี่นาทีนะคะ บรรยากาศลุยงานแต่ละมื้อว่าเพิ่นเจออุปสรรคอีหยังแหน่แต่ว่าวันนี้ดีไม่เจออะไรเลย เจอแต่ก้อนหินใหญ่ อู้แสดงว่าตอนนั้นป๋าเจาะเอามาโยนลงมามันแตกเด้นี่ หินแตก แถวนี้อะหินเยอะ หินอยู่เป็นหม่อง หม่องหลายก็หลายหม่องน้อยก็น้อย ฝั่งนี้น้ำบ่ค่อยหลายพู้นฝั่งพู้นน้ำบักอย่างหลายเลย บรรยากาศดีค่ะพี่น้องอยู่ติด อยู่ติดเขายามมื้อแลงนอนก็ลมโว้ยบักอย่างแรงเมื่อคืนบุญก็นอนอยู่หน้างานนะคะ ไม่ได้ไปไม่ได้กลับบ้าน เพราะว่าจากบ้านไปก็ร้อยสี่สิบกว่ากิโลแต่ถามว่าไกลบ่ก็ไกลอยู่พี่น้อง เราพร้อมเราเก็บเสื้อผ้ามาด้วย ค่ำไหนเรานอนนั่น ปกติตีเล็กจะพาไปนอนรีสอร์ท เพราะว่าตีเล็กต้องโหลดคลิปแต่ว่า มาอยู่นี่รีสอร์ทก็อยู่ไกลโพดก็เลยพากันนอนนำทีมงาน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พามาดูบรรยากาศหน้างานทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง เรามารุ้นกันต่อว่าด่านข้างหน้าเราจะเจออะไร แต่วันนี้อุปสรรคไม่เจอนะคะบ่เจออุปสรรคหยังเจออยู่อุปสรรคอัน ดินมันบ่อยู่นี่ล่ะ ดินมันสไลด์สไลด์แต่ฝั่งพู้นเดะฝั่งป๋าจอบ่สไลด์แต่ว่ามีแต่หิน แต่ละหม้องแต่ละหน้างานก็คือว่าล่ะเนาะพี่น้อง ถ้าบ่มีอุปสรรคมันก็บ่แม่นงาน สุขบ้างทุกข์บ้าง เหนื่อยบ้าง ง่ายบ้าง เป็นเรื่องธรรมดา โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พามาดูบรรยากาศหน้างานทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง เริ่มลุยวันที่สอง ลมก็สิแฮงแหน่เด้อพี่น้อง กราบขออภัยหลายๆ ลมแรงมาก ถ้ามันได้ยินเสียงวีวีอยู่ในกล้อง <laughs> อยู่ในคลิปนะคะ ต้องกราบขออภัยเด้อ ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ